สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้นี่เรามาตัดหญ้าช่วยหลังบ้านนะ เอ่อก็คือเรามีนาคนละแปลงกันนะ <laughs> ก็ที่นี่ปลูกอินทผลัมด้วย วันนี้เราได้โอกาส ช่องว่างเล็กๆนะ เราก็เลย จะมาใส่ปุ๋ยให้ใส่ขี้ไก่นี่แหละให้กับอินทผลัมสวนนี้ด้วย เอ่อแล้วก็ ต้นอื่นๆนะ เพราะว่าที่นี่ก็มีสระตั้ง สี่ลูกนะแต่เรา พัฒนายังไม่หมดเลย ที่นี่มีสระน้ำสี่ลูกนะครับ นี่เรา ที่ของหลังบ้านได้ประมาณเจ็ดไร่นะเราทำสระไปสี่ลูกเป็นสระของ ทางหลวงนะ ก็คือทางราชการเขาขุดให้เราเสียแค่ สองพันห้าร้อย นะครับ ได้เนื้อที่ประมาณถ้าเราจ้างคิวละ คิวละยี่สิบบาทก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับเนี่ย แต่ละหนองมันมาตรฐานเดียวกันนะครับ นี่เลยหลังบ้านกำลังเอาอาหารปลามาหว่านให้ น้ำเต็มนะครับตอนนี้ ตัวนี้นี่ยังไม่มีเงินพัฒนาขอบมาเลย แล้วก็ที่ถัดไปด้วย เดี๋ยวเราไปดู ที่ที่เราจะไปใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ขี้ไก่นี่เองตัดหญ้าด้วยข้างล่างนะครับ เราไปด้วยกันครับ โอ้โหรถแรงมากเลยครับ บรรทุกของเต็มนะเนี่ย ยังขึ้นเนินได้สบายเลยเนี่ยหนองนี้ยังไม่ได้พัฒนานะ แล้วก็หนองนี้ด้วยเนี่ยข้างๆกันเนี่ย หาเงินก่อนนะ เพราะว่าเรามาแต่งขอบแบบนี้แล้วก็ใส่สปริงเกอร์ ปลูกกล้วยแหละอันแรกเนาะเออ มันก็ต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับ สักหมื่นบาทของหนองนะหนองละห้าพัน ก็ประมาณนั้นนะส่วนไม่รวมระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำนี่เรา หมดประมาณหนองละ หนองละหมื่นสองนะ อ่าหนองละหมื่นสอง เอาจอดไว้นี่แหละครับ เพราะว่าเราจะใส่พวกนี้แหละตัดหญ้าแล้วก็ใส่ต้นนี้ ต้นนี้ ปีที่แล้วนี่ได้ลูกไปแล้วหกต้นนะครับ ต้นที่มันโตไม่ทันเพื่อนก็มี สองสามต้นระบบน้ำเราทำไม่ดีนะ น้องนี้ปีนี้ได้น้ำเยอะก็โอเค เรามีน้ำจากบาดาลนะเสียบไฟเราก็ต่อมานี่เติมหน้าแรงอยู่นะ ใครทำเกษตรเนี่ยระบบน้ำนี่สำคัญนะครับ เราก็ต้อง มีระบบน้ำสำรองนะว่าเราจะมีน้ำ เลี้ยงพืชเราจน จน พ้นหน้าแล้งได้ไหมนะ นี่หนองของ ป้าพวงนะ กล้าพาไปนะตอนนี้ ก็นาเราก็ติดติดกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นญาติของหลังบ้านทั้งนั้นแหละของผมไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกที่ตรงนี้มันเป็นสปก <laughs> ไม่ชอบนะ <laughs> นี่เราจะตัดหญ้าตรงนี้เราใส่ใส่ขี้ไก่นะครับวันนี้ หนองนี้ก็เยอะอยู่ แต่ว่ามันอยู่ห่างไกลเนาะไม่มีคนมานอนที่นาเลย ก็จะมี พวกมาขโมยปลาบ่อยนะครับมาช็อตเอาบ้างอะไรบ้างปลาเราตายเยอะ เนี่ยปีกายนี้ปลาเยอะเดี๋ยวนี้ปลาปีนี้น้อยกว่าเพราะว่าเขาช็อตตอนหน้าแล้งนะครับ โอ้โหรกรุงรังมาก เนี่ยมองที่สวนตัวเองบ้างสวนหลังบ้านบ้างเนี่ย ไม่รู้จะออก <laughs> ยังไงดีเนาะแทบจะไม่ได้อยู่ได้นอนแล้ว <laughs> ก้นไม่ได้จับแป้นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงาน <laughs> โอเคนะครับวันนี้เราพบกัน เพื่อให้รู้ว่าเออผมไปไหนมาไหนบ้างนะไม่ได้อยู่แบบสบายๆเลยนะ เกษตรกรนี่โอ้ยกล้วยสุกแล้ว กล้วยสุกคาเครือด้วยทีนี้ <laughs> มีคนสั่งเยอะนะครับกล้วยนี่ กล้วยสุกคาเครือแล้วเนี่ย กล้วยพวกนี้ยัง กล้วยหลังบ้านนี่ ต้นสูงใหญ่มากนะครับดินที่นี่มันดี โอเคนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ